โบชญาดากอดลูกชายอชิร้องไห้ พร้อมแซะผู้ใหญ่โทรมาทำร้ายจิตใจเด็ก ทำเอาบรรดาขาเผือกหูผึ่งค่ะเมื่อทางด้านเพจจับโป๊ะดาราได้ออกมาโพสต์ใบ้คู่รักวัยทีนเลิกกันแล้ว เพราะทางด้านพ่อฝ่ายหญิงโทรด่าผู้ชาย และฝ่ายชายได้ไปฟ้องแม่จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ แถมวงในยังบอกอีกว่าผู้ชายแอบคุยกับหน้ากากผักขมปี ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าหลายคนโยงไปที่คู่รักทายาทตระกูลดัง อชิลูกชายฟลุคเกริกพล และโบชญาดา และน้องมิย่าลูกสาวของพีททองเจือและเจ็งวิไลลักษณ์ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านโบชญาดาก็ได้โต้กลับข่าวลืออชิเลิกมิย่าเหตุเพราะนอกใจไปจีบหน้ากากผักขมปี โดยโบชญาดานะคะก็ได้ชี้แจงว่าลูกชายไม่เคยจีบใครไม่เคยนอกใจ และไม่เคยคุยกับหน้ากากผักขมปี ไม่ได้รู้จักกันเลย และกลายเป็นข่าวแบบนี้ได้ยังไง LINE IG เบอร์ก็ยังไม่มี และล่าสุดค่ะทางด้านโบชญาดานะคะก็ได้โพสต์รูปภาพกอดลูกชายน้องอชิร้องไห้ โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า คนดีสำคัญที่สุด พร้อมกับแท็กหาน้องอชิ ไม่มีใครทำร้ายคนดีได้ ลูกเป็นสุภาพบุรุษ ไม่เคยทำร้ายจิตใจใคร รอเวลาพร้อมแล้วทุกคนจะทราบความจริง ในขณะที่ทางด้านสตอรี่อินสตาแกรมของโบชญาดาที่มีข้อความว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในสังคมไม่ใช่คนที่ประกาศว่าตัวเองคือโจร แต่คือคนที่ทำผิดแต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนี่คือสิ่งที่ผิด คนพวกนี้แหละที่อันตราย พร้อมกับได้เขียนข้อความกำกับเอาไว้ว่าจริงที่สุดค่ะ ยิ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่โทรมาทำร้ายจิตใจเด็ก แล้วยิ่งคิดว่าไม่ผิด แต่งเรื่องบิดเบือนความจริง น่ากลัวมากที่สุดค่ะ